ครับ สวัสดีครับ มา นี่ พอดีสั่งของที่ระลึกให้กับกำลังพลภายในส่วนยุทธการนะครับ นี่เป็นงบประมาณส่วนตัวครับผม นี่ ของที่ระลึก สิ้นปีงบประมาณให้กับน้องๆเจ้าหน้าที่ครับ นี่จะเป็นอะไรนั้น มาดูกันเลยนะครับ บ่แพง บ่แพงพี่น้อง บ่แพง ของที่ระลึกมอบให้กับกำลังพลของตัวเอง แปดคน รวมกับตัวเอง ชิ้นเล็กๆ น่ารักน่ารัก ราคาไม่แพง โดยใช้งบส่วนตัวนะครับ เงินเดือนตัวเอง มาดูกันว่ามันจะเป็นอะไร นี่ ห่อหลายชั้นมาก นี่เด้อพี่น้อง มาดู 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 ทีละส่วน ส่งโดยบริษัทไปรษณีย์ไทยนะครับ เพิ่งมาถึงเมื่อเช้านี้ แอน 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 สภาพ สมบูรณ์ หนึ่งชิ้น สอง สาม สี่ เนาะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หมดแล้ว มาดูกันว่า มันสิเป็นอีหยังพี่น้อง นี่ นี่ ฟึบ ฟึบ นี่ ดูไว้ครับ นี่ เป็นแก้วครับ เป็นแก้ว เป็นแก้ว ที่ระลึกให้กับน้องๆ คนละหนึ่งแก้วไว้ดื่มนมดื่มกาแฟในที่ทำงานตอนเช้า นี่ เบิ่งครับพี่น้อง นี่ ดู ดูนี่ เห็นบ่นี่ มีรูปทีมงานที่เป็นตัวการ์ตูนทั้งหมดแปดคน นั่นเด้ ผมอยู่สูงกว่าหมู่พี่น้อง นี่ สภาพสมบูรณ์ครับ สุดยอด เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวไปแจกกำลังพลพรุ่งนี้